สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับรายการ Call Me Miss Beauty Everyday นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการคัดลีดจุฬากันนะคะ ว่าจะทรหดขนาดไหน ทุกคนคะยังสู้ไหวกันไหมคะ
A few moments later.
เราก็ซ้อมกันมานานมากแล้วแล้วบิวก็เหนื่อยมากเพราะว่า โดนพี่หลีดทำโทษอีกแล้ว สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันคะ
ชื่อน้องค่ะ
เอมมี่ค่ะ
ตอนนี้ปวดหลังสุดๆปวดหลังมาก
เหนื่อยเนาะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเจอคุณฟ้า พี ซี เอช นะคะ คุณฟ้า พี ซี เอช ตอนเนี้ยก็คือเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นบล็อกเกอร์ที่แบบดังมาก
ฝากช่องทาง YouTube นะคะฟ้า พี ซี เอช แล้วก็ Instagram at ฟ้า พี ซี เอช ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นคนสุดท้ายเลยค่ะ แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือคือ คือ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  คือออนนะคะทุกคนออนเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับบิวตั้งแต่เด็กเลยนะ เราแบบโตมาด้วยกันเลยอะหน้าเหมือนกันปะล่ะ เพราะว่าออนเนี่ยเป็นเพื่อนรักของบิวมากมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจออนกับบิวด้วยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ
บิว ทีหลังถ้ามึงจะเอากูไปอยู่ในคลิปอะ มึงช่วยบอกกูก่อนได้ปะ
เอ้ยมึง ไม่เป็นไรหรอก กูแค่ลงเล่นขำๆเอง เอ้ยมึง กูขอโทษ กูไม่คิดว่ามึงจะซีเรียสขนาดเนี้ย กูแค่อยากให้พื้นที่สื่อมึงอะ คนจะได้รู้จักมึงเยอะๆไง
พื้นที่สื่อภาษาอะไรของมึง มึงดูแต่ละคอมเมนต์ดิ ไม่สวยเท่าน้องบิวก็เหนื่อยหน่อยนะออน มาดูนี่ดิ ชอบน้องบิวในชุดกีฬาจังเลย ครั้งหน้าขอเสื้อกล้ามนะครับ แฮกแฮก บิว มึงจะทนดูคอมเมนต์พวกนี้ได้ทุกวันจริงๆหรอ
เออนะ
มึงคิดหรอว่า subscriber ห้าแสนกว่าคนของมึงอะจะมีสักกี่คนที่สนใจคอนเทนต์มึงจริงๆอะ
มึง มึงก็ไม่ต้องไปสนใจคำพูดพวกนั้นดิ กูก็แค่ทำอะไรที่กูอยากทำ ถ้าเราอิกนอคำพูดพวกนั้นได้นะ ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้ว อย่าคิดมาก พวกคนที่มาว่ามึงเสียเสียหายหายอ่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าเพื่อนกูอะเก่งขนาดไหน
เอออ่ะ
มึง พรุ่งนี้อ่ะ เราก็รู้แล้วว่าที่เราเหนื่อยมาเป็นเดือนเนี่ย มันจะมีค่าขนาดไหน
อืมแต่ไงมึงก็ติดอยู่แล้วป่ะ
ไม่ชัวร์หรอกมึง มึงอ่ะ อย่ายอมแพ้กูละกันนะ
เอออ่ะไว้รอดูผลด้วยกันละกัน
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ สู้ๆเหมือนกัน
ได้อยู่แล้ว
บ้า เนี่ยได้อยู่แล้ว
เหลืออีกห้านาทีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้กันว่าใครจะได้ไปต่อ ระหว่างเจ้าแม่บิว หรือน้องออน
มึงเงียบดิ อย่าบิวให้มาก งั้นกูเริ่มไลฟ์แล้วนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Call Me Miss Beauty Everyday นะคะ วันนี้บิวก็จะมาไลฟ์ เพราะว่าหลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราไปคัดลีดจุฬาสุดโหดมาใน vlog นะคะ วันนี้นะคะ ผลก็จะประกาศแล้ว ก็ตอนนี้บิวก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าผลกำลังจะประกาศแล้วเนาะ ก็ยังไงทุกคนก็มาลุ้นไปกับบิวนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจกันนะ ถ้าชอบก็กดหัวใจด้วยนะคะ
ผลมาแล้วผลมาแล้วผลมาแล้ว
เฮ้ย
เชียบิว
เฮ้ย
ติดติดสุดวะสุดวะบิวสุดวะ
ทุกคนคะวิวติดแล้วนะคะ ก็ต้องอุ้ยโอ้ยความพยายามไม่เคยทำลายสักคนที่ตั้งใจจริงๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนเนาะแล้วก็เพื่อนๆของวิวด้วยที่คอยให้กำลังใจสนับสนุนกันมาตลอดเลยเนาะเฮ้ยวันนี้วิวก็ได้เป็นลีดจุฬาแล้วนะคะ เฮ้ยออน เป็นไงบ้าง ไหน เฮ้ย มึงดูในรายชื่อตัวสำรองยัง
ดูแล้ว
เฮ้ยมึง ไม่เป็นไรนะเว้ย ความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตใช่ไหมคะทุกคน
มึงหยุด มึงหยุดสักทีได้ปะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
มึงหยุดพูดสักทีได้ปะ
มึงวีอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมคนอย่างมึงต้องได้ทุกอย่าง ต้องแย่งทุกอย่างไปจากกูด้วยวะ
หมายความว่าไงคนอย่างกูอะ
คนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเสือกได้สปอตไลท์ไปตลอดเวลาไง
มึงเห็นกูเป็นแค่นั้นใช่ปะ
กูอดทนมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนที่มึงร้องเพลงเพียลั่นบ้านอะแล้วคนก็เสือกให้ความสนใจมึง ให้โอกาสมึง ขณะที่กูพยายามมาทั้งชีวิต กูไม่เคยได้เหี้ยอะไรเลย
มึงเป็นเพื่อนกับกูมาตั้งนานอะมึงเห็นกูแค่ด้านนี้ใช่ปะ
เออ ยังไม่พอนะ คนที่ให้โอกาสมึง อีช่องปัญญาอ่อนของมึงด้วย มึงคิดเหรอว่าคนชอบที่มึงเป็นมึงจริงอะคนเขาก็ชอบที่หน้ามึง นมมึง ตูดมึงนั่นแหละ
ออน
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่พยายาม กูก็ไปซ้อมกับมึง กูให้กำลังใจมึง มึงคิดเหรอ ว่าคนแบบกูแม่งไม่ต้องพยายามอะไรเลยอะกูเอาร่างกายเข้าแลกหมดเลยว่างั้น มึงคิดว่ากูนั่งเฉยๆแล้วจะมีคนเอาโอกาสมาให้ว่างั้น มึงรู้อะไรไหม มึงไม่ได้โมโหความอยุติธรรมห่าเหวอะไรของโลกนี้หรอก มึงเป็นแค่ขี้แพ้ ที่ไม่ยอมรับความจริง แล้วก็มาลอกกับเพื่อนแบบกูอะ
มึงทำอะไร
มึงออกไปเลย มึงออกไปเลย ถ้ามึงจะทำตัวอย่างเงี้ย มึงออกไปเลย ออกไปจากบ้านกู
ออน ออน ออน
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นคนสุดท้ายเลยค่ะ แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือ คือ คือออนนะคะทุกคน ออนเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับบิวตั้งแต่เด็กนะเลยนะ เรียกได้ว่าเนี่ยเราแบบโตมาด้วยกันเลยอะดูดิหน้าเหมือนกันปะล่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเนาะที่เรายังเหมือนกันก็คือเราอะฝันอยากเป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจออนด้วยเนาะ เพราะว่าออนเนี่ยเป็นเพื่อนรักของบิวมากมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจออนกับบิวด้วยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ บ๊ายบายค่ะ
คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใดหรอกนะ เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้ดาวลางเลือนเสียงนกละเมอ เสียงเรไรบรรเลงเรียก ขวัญ ตัวฉันนั้นจะคอยดูแล ป้องกัน รินยุงไรเข้ามาใกล้เธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน